3 2 1ไป
บึ๊บ เอ้
พี่น้องเอ้ยมาทานแบบนี้มาทานพี่น้อง
ยมันของแท้ ครับผม
นี่
ใส่เข้าไปมับ
สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานบ้านโพนทองมาแล้วเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีสานบ้านโพนทองมาแล้วพี่น้อง ครับวันนี้ฟ้าเบาต้อยครับเบาแบ่ง
ครับ
มาแบ่งครับผมบุตรครับผม
พี่น้องครับ นั่นบ่เห็นหน้าเห็นตาเกลือน้องไส้
ครับผม บ่ค่อยได้ว่างปานใดครับตอนนี้
ครับวันนี้มากิ นอาหารแบบ เนี่ยนะ กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง
ซาซิมิซาซิมิกุ้ง
แซ่น้ำปลา
แต่ว่ากินแบบโบราณพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดน้ำจิ้มเลย พี่น้องเอามาแว่งจัด
ครับกินแบบเสียบเลยครับ
บ่ไหลใหญ่ห้าง
เอาไอครับเอาดึกไอ
อืม
เอาไอเอากัน
เอาน้ำแม่
เนาะแล้วป่วนพี่ไส้ก่อนจะบากันนะ
บ่ได้พอกันโดนบ่
มันแสบบ่
ครับไปบอกกันโดนโอ้ยเบิ
แซ่บตัว
ลองเบิ่งนะ
ด เอา
อืม
ไอ
ที่ผักก็มีพุ่นผักหญ้าคาหุ่น มีเบิดแหละ
เอาใส่สวนนะครับเด้อ สวน เอาไอไปไหน สับเปิดเบิ่ง เบิดโทนั่น
แสบครับ
ครับผม
อืม
เอา ไอ้นี่ครับสอด บอกว่าได้พอกันดนนะครับ ต่างคนต่างมีธุระมันมีไม่ได้เจอกัน
เอาน้ำ
ครับ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาน้ำ
มือคือได้แบบ
จวดจัดได้ครับวันนี้ เอ้ย
โอ้
ของแท้ครับ
ยังแซ่บพี่น้อง
ของแท้ครับวันนี้ ใส่ไปพัก น้ำมันเข้าไป
ยังแซ่บยังแซ่บ
แต่ว่าอากาศร้อนร้อนครับเนาะ
ฮ้อนคักฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ครับ
แตงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แตง
ไหนกัน
ถั่ว
นะ
ผักซี่
กุ้งเป็นตัวๆเลยครับพี่น้องอย่า ใส่เข้าไป
ถั่ว
ในการครับ
มาพี่น้องมา อย่างแซ่บ
กินน้ำกันครับกินน้ำกัน
อืม
พักคำยังไงใส่เข้าไป
อืม
พักคำยังไงครับเนี่ย
หวานดีเนาะ
หวานครับผม
โอ้ยเฮ็ดแนวนี้หวานเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ต้องแช่
ครับ
ต้องแช่ไอ้ แช่โซดาน้ำ
ครับผม
หวานมัน
ว่ามารายการนะครับ
แซ่บอีหลีครับพี่น้องแซ่บมาเด้อครับกินด้วยกันนี่ แซ่บแห้ง โอ้ย แซ่บแซ่บอีหลีครับแซ่บแซ่บ
ไอ้กินน้ำบ่นี่
วิสกี้ขาวหัว
น้ำ ปลา
อืม
เอากินมัน แก่แขนข้อ น้ำปลาห้อง
เอาจากโบกเนาะ
ครับผม
จากโบกเนาะจ้าเนาะ
แก่เข้าแก่เข้าแก่เข้า
แจกเขา
แก่เข้า
น้ำ
ได้การครับได้การอยู่ มาเลยพี่น้องครับคนที่อยู่ไกลอยู่บ้านน้ำกันเลยพี่น้องเลย
ไปสอนก่อนไปสอนก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราหักเดี๋ยวเราหัก
ขนาดนี้ครับ
ข้าวที่แล้วเกือบตายพี่น้องเกือบเป็นผู้ต้องหาบ่หวังไอ้บ่ตอง
ได้การครับนี่
จนได้เรียนหักพี่น้อง
ใส่เข้าไป ได้การ น้ำเปล่า
เฮ้ยจวด
มันน้ำเปล่าคือหนี
จวดจวดครับ
เด็ดคืนน้ำเปล่าเลย
อืม
เอา
กูห่อนคักว่ะ
จวดกันเลยพี่น้อง
เอาก่อนเดี๋ยวมันจะบริแกนน้ำเปล่าห้องกินน้ำก่อนแกงวะ
พี่น้องเอา
ครับผม
แกเข้าแกเข้า
คุณจะพาสงกรานต์มาใหม่โอ้ยม่วนเหมือนกันนะครับบรรยากาศ เสียบไปดิ
ฝนกับบ่ตกเนาะ
ครับ เสียบไปดิครับนี่ นี่นี่นี่ครับคำใหญ่เลย คำใหญ่เลยครับนี่นี่ เบิ้งผมนี่ คำใหญ่ใส่เข้าไปมาบ
ปั๊บ เอ้ย
นี่
แจ๋ว
ใส่เข้าไปเนี่ย
คักๆเบาแบ่งคักๆพี่น้อง
เนาะ
อันที่พอกันพี่น้องครับ
นั่นที่พอ
ครับหน้าที่พอกัน
จัดเมนูเด็ดๆ กินพี่กินน้องก็
ครับ
เน้นมันเบานวลหัวมวนพี่น้อง
ครับ
มากินน้ำกันนะครับเด้อ มามาครับน้องกันกัน มันเนี่ย
อย่างแซ่บ
เนาะ
แม่
แต่ว่าอัน ไอ้ ที่เบิ่งในหมู่อ้ายเพิ่นหลายๆคลิปเพิ่นสิลาดเลยเนาะเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นนี้ลาดแต่ว่า
ครับผม เฮาเฮ็ดแบบ
หมู่เฮาเอาจิ้มมาดีกว่า
ทำจิ้มเอาแบบ
ผู้บ่อยากลาดลาดก็มี
ครับผม
เพื่อมันบ่เบิดมันสิเสียดายนะพี่น้อง
มัน สายจิ้มเนาะ นี่นี่ครับตัวใหญ่เลยครับเบิ่งครับนี่ ตัวใหญ่เลย
แซ่บหลายเบิดหนอนหางพี่น้องเอ้ยแต่เบิ่งเด้อแซ่บหลาย
บ่ทอนหดเปลือก
ตัวใหญ่
บ่ทอนหอดเปลือกเบิดหนอนหาง
ตัวใหญ่ครับเด้อเบิ่งครับตัวใหญ่นี่
เบิ่งนี่เบิดหนอนหางเลย
ใส่เข้าไป
อืม
มับ
อืม
นี่ใส่ผักเข้าไปเอ้า
เบิดหนอนหางครับ แซ่บหลาย
เดี๋ยวการครับเดี๋ยวการ
อืม จังแซ่บ
เดี๋ยวการครับเดี๋ยวการอยู่
ดอกนี่วะ ดูเรื่อง
มากินน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ก็สิมีเสียงรถเสียงอันนี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแฟน
จะบอกก็ว่ากันเด้ออยู่ติดถนน
อืม
รายการอยู่ครับ
รวบเข้าไป
มากินน้ำกันมากินน้ำกัน
เอ้ย
เอ้ยผักกับหวานกันนะครับพี่น้องผักบ้านเฮา ตัวนั้น
แซ่บครับแซ่บ
ตัวนั้น ผักบ้านเฮา มันตะบ้านเฮาผัก แซ่บผักขนาด
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
มากินน้ำกันครับมากินน้ำกัน
เอาอีเดียว ยื้อถือน้ำยาว่ามันเหงื่อแตก ถือว่าเผ็ดก็บ่เผ็ดปานใดเลย
อืม
น้ำจิ้มแซ่บ
เนาะ
ครับผม
มาครับกินกัน
มา
แซ่บครับ
ตัวนี้นะมันเข้ากันหมด
กินน้ำกันครับกินน้ำกันเด้อ
แซ่บไป
กินหลายแข่งกินแล้วกินน้ำกัน
แห้งไหมแห้งไหม
ได้การครับได้การ
เออแน่นอน
นี่ครับเบิ้งกุ้งครับตัวใหญ่ โอ้ยคักขนาดนี้ครับพี่น้อง
เป็นไง
แล้วก็เบิ้งผักครับ
อืม
ผักเบิ้งใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป จงมัน
รายการครับพี่น้อง มาครับมาแล้วกัน
ผมวินตำกับมาให้เขากันเลย
ครับผู้ยิงต่ำครับ มีกันนะผู้ยิงต่ำกันอะไร
บอกแล้วไป
รายการนี้กันครับหนึ่ง ว้าย คักขนาดครับ
อืม
ของแท้ครับนี่เบิ้งครับกุ้งตัวใหญ่ครับกุ้งเบิ้งกุ้งตัวใหญ่เลยครับนี่
แบ่งเหล่าสองเลยนะ
กุ้งตัวใหญ่
ตัวพี่สู้น้องวะนะ
โซ่ไปเลยครับนี่กุ้งตัวใหญ่เลยครับนี่รุดมือโอ้ย
มันดิ้นว่าท่านตายอยู่กุ้งสด
นี่ สดๆเลยครับนี่ นี่ตัวใหญ่ครับ
เอาจังหวะนี้ต้องมา3 2 1
มา
มากก็ให้โอ้บ่ทอดเปลือก
บ่ทอดหรอกเปลือก
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เปลือกทอดหมด
บ่ทอดครับ
เอาของกรุบกรอบ
ได้ไหมครับไปทั่ว
เป็นไร
ได้การครับไอ้
ได้การโอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลยครับเนี่ย
แซ่บเนาะ
ครับผม
หวานเนื้อหวานดี กุ้งสดเนื้อหวานครับ
ให้ลองเด้อสองสินเด้อ
เอา
เอาเลยครับไอ้
เฮ้ยลองนะ
ไปไป
กินแบบอันนี้ก่อนนะไอ้ เขาเอิ้นอิหยัง
แบบใดจ้าแบบใด
ปลา
ซาซิมิบ่
บ่ว่าปลาอิหยังเขาเอิ้น กระปุ่นห่ออิหยังน่ะนะกินแบบนั้นนะห่อห่อห่อน่ะนะ
โอ้
อ๋อ
แต่ว่าเฮ็ดให้เว้าต่อยคือเอานี่ใส่นี่
อืม
คือให้
แล้วไป
30กีบบ่ได้เด้อพี่น้องเกือบได้เป็นฆาตกรละมื้อนั้น
อืม
นัว
เพิ่นบ่กินตับพี่น้องแต่ว่ายูเพิ่นกินนะ ได้แล่นหักแล้วพี่น้อง
เบิกเข้าไป
เกือบบ่ยั้งซื้อ
นั่นละไอ้นั่นละมันของแท้ เดี๋ยว เสียวหน้าไอ้เพื่อน
เอา น้ำปะน้ำมึง
เอาน้ำชามาเนี่ย
เอาเสียบน้ำเปล่า
เอาเพิ่นบ่พอน้ำเพิ่น
น้ำเปล่าเลย
น้ำเปล่าไปน้ำเปล่า
อ๋อจังหวะนี้ต้องมาแล้ว
ใส่เข้าไปไอ้
3 2 1ไป
บึ๊บ เฮ้
พี่น้องเอ
ย
้
นั่นมันของแท้
ยมาทานแบบนี้มาทานพี่น้อง
ครับผม
นี่
ใส่เข้าไปมับ โอเคไอ้ ว้าเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีกระเทียมโทนพอไหมนี่ เทียมโทนแบ่ง
จัดแม่เทียมโทษ กินเดี๋ยวกำลังดีเลยเทียมโทษไอ้
เอา
เทียมโทษกินเดี๋ยวกำลังดีครับกำลังดี
เทียมโทนพี่น้อง
โอ้เพชรไรเหือเฮาตามาสั่น นี่เดี๋ยวเบิ่งผมนี่ เอาตัวหนึ่งก่อนนี่ เดี๋ยวครับพี่น้องเบิ่งผมเด้อ เพิ่น ไอ้เพิ่นมีกระเทียมโทนนี่จัดกระเทียมโทนเลย กระเทียมโทนเด้อมา
เอาอีวะอีวะ คือวะ
คือ
เดี๋ยวเอามาไหม
มา
เดี๋ยวเอาเตรียมทุนก่อนขออนุญาตพี่น้องเลย เดี๋ยวบาแหว่งก็บาต่อย
เอ้ย
คักขนาดพี่น้อง
แซ่บๆครับ
หัว คักขนาดครับ เปิดตัวนั้นเนาะ
อืมเอ้ยเบิดเท่านั้น
โอ้
อย่างเสีย
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
อืม
มาเลยพี่น้องเลย นี่คำต่อไปสองตัวเลยครับนี่เบิ้งนี่ สองตัวตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนะครับเด้อ
อืม
เฮ้ยจวดให้เบิ้ง สองตัวไปเลย พี่น้องมาเลยพี่น้องเลย
แซ่บครับ
มา
แซ่บครับ แซ่บครับแซ่บอีหลีครับ แซ่บคักแซ่บอีหลีอีหลอ
เว้ย
แซ่บอีหลีเอาหรอแซ่บคัก แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บคักแค่ว่า
เนี่ย
มาแล้วพี่น้องของแท้กระเทียมส้นพี่น้อง
แซ่บคักแซ่บอีหลีแซ่บอีหลอพี่น้อง
เอาโอ้มันมีหอดอันนี้เนาะโอ้สมความเก็บเลยตัว
มาเลยครับเด้อเอาแล้วไอ้พี่น้อง
กระเทียมส้นพี่น้องครับ ของแสบของแสบ เอาเบิดคอยเอาไหม
พอแล้วพ่อ
นี่ครับเด้อ
เบิดคอยกินไหม ตักไลมัน
ของแท้ของแท้ ของแท้ครับ
โอ้ยยังแซ่บ
โอ้มีลมมีหยังมาล่ะพี่น้องเอ้ยใครแน่ใครแน่
มาเย็นๆแน่ละ
กระเทียมส้นพี่น้องครับ โมเมนผู้สนับสนุนเนี่ยตาเตียงมาน้อยกระเทียมส้น
<laughs> เปิดรายการครับรายการ แซ่บเลยครับพี่น้อง โอ้ยเจียงไป
เอา
เหงื่อแตกเลย
คำมีใหญ่นำพูดโตสองโตมึงน่ะโอ้
เจอน้ำ เป้าเข้าไปโอ้ยเหงื่อแตกเลยผม น้ำเป้านี่เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยผมอ่ะ กินน้ำก่อนไปเอากระเทียมมากินน้ำก่อน
นี่
กินน้ำก่อนไปเอากระเทียมมา
โอ้ย
น้ำเปล่าอ่ะ
ครับน้ำเปล่านี่เบิ้งครับกระเทียมพี่น้องเด้อกระเทียมโทษนะครับเด้อพี่น้อง ไป
มันหึ่นบ่แบบแบง
บ่
บ่ครับหวานจ้วย
บ่อ๋องบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง
หวานจ่วย
ครับหวานจ้วย
บ่เคยกินจักเทื่อ
หวานดิ หวานหวาน
ได้การเลยครับพี่น้องสูตรนี้ ของแท้ครับสูตรนี้ได้การเลย
ตักแม่ซ้อนตักแม่
เอาก่อนเอาก่อน
นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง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 นี่เลยนี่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  โอ้ยฮะ
แน่นอนแน่นอนพี่น้อง
ตัวนี้แช่ไว้ก่อน
โอ้นี่แช่น้ำปลาเนาะตัวนี้กุ้งแช่น้ำปลาของแท้
แช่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 น้ำปลา ของแท้
<laughs> ตัวนี้จิ้มพี่น้อง
จิ้มไว้ก่อน
เอา
จวดครับจวดมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาครับเด้อ
อืม
จับจามกัน เสียบไปดีครับมื้อนี้ เมนูนี้ เด็ด
เด็ดครับเด็ด
เด็ด เมนูเด็ดครับเด็ดในมื้อนี้เมนู ครับผมเด็ดเลยมื้อนี้เมนู
จนสมัครพี่น้องเลย
<laughs> เอาไอ้เอามันกินให้เบิ่งแหน่มันบ่กินได้เทื่อนี่
อืม
มันแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวบัดนี้เพิ่นการันตีเบิ่งจักบาดแหน่
กินตัว
อืม
มันคิดจะได้
ให้เพิ่นการันตีเบิ่งกินแหน่
คันเรื่องกินบ่ค่อยถนัดครับ ต้องหาอย่างหากินหยังคือเนี่ย
มับนั่นล่ะถ้าเรา
ปั๊บ
ถ้าเพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ อืม
เออ
เตรียมทนพี่น้อง
เบิ่ง บึ๊บ เห็นบ่
เออหวานคือหวาน
แซ่บบ่กระเทียมนู่นมึงลองมือจักบาท
อ่า
หาคือบ่แม่นดอก
<laughs>
หวานคือตัวหวานอยู่
ใส่เข้าไป นั่นแหละครับ ของแท้เลยนี่ สมุนไพรไทยครับ
อืม
ของแท้ของแท้นี่
หากึกหากึก
ครับผม
แซ่บๆของเพิ่นอยู่กระเทียมโทน
กินเบิดเลยนี่
อืม
มัก
โอ้
กระเทียม
อันนี้จัง กุ้งโลเครื่องพี่น้องครับ สามคน บ่เบิดพี่น้องครับ
เกิดอะไรกัน
บ่เบิดพี่น้อง ครับ ตัวนี้ก็สิเอาไว้ถ้ากินไหมเนาะ
ไม่ติ
ครับผมมา
ถ้ากินไหมมันกินบ่เบิดก็สิเอาไว้กินไหมนั่นล่ะ
ครับผม
พี่น้องเฮา
น้ำขาวก่อน
เอา
ใส่อีกบกบกบก
มันน้ำเปล่าให้เพิ่นก่อนนี่
ไอ้แกนมันเด้อไอ้กินน้ำมัน
เอาน้ำปลาให้เพิ่นก่อนบ่ทันนี่น้ำยาเพิ่นบ่พอน้ำยาเพิ่น
อืออยากแซ่บเลย
กินน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะกินบ่ลง
ครับพี่น้องครับมัน ตัวนี้ก็พอ เป็นน้ำนัวเนาะ
ครับผม
พอแซ่บๆเว้ากันพี่น้องหมู่พวกพี่น้อง
เอาหน่องหัวมวนกันนะครับเนาะโดนๆพอกันเทื่อนึง
ครับหัวนัวหัวมวนกัน ครับเพื่อนโดนมาพอกันเทื่อนึง
ครับผม
ครับก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องกับทีมงานบ่าวต่อยบ่าวแบ่งในเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามให้ด้วยครับเด้อครับผม
ครับผม ครับ ก็ว่าคลิปหน้าคลิปในเฮาสิไปหาอยู่หากินอีหยังพี่น้องครับ
ครับ
ฝากเมตตาฝากขอบคุณ
เดี๋ยว
ให้ขอให้กดซับ
ครับผม
ตะไคร้ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องเอ้ยทีมงานไอ้
ครับผม
บางลี่ไอ้เพจยังก็
บ่าวอ๋องอีสานบ้านโพนทองพี่น้องครับ
เบาอองอีสานบ้านบนทองขอเมตตาในเด้อครับเด้อ
ครับผม
ให้กดซับกดตะไคร้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ
ครับพี่น้องครับ
ผม
ขอบคุณหลายๆครับสาธุ
สาธุครับผม
ครับเฮ็ดถูกต้องหรือบ่ถูก <laughs> กิริยาการกระทำคำพูดจาอีหยังบ่เหมาะสม
ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆครับ
ครับก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่โอกาสนี้เนาะ
เออต่อไปนะครับเด้อ
ขอโทษขออภัยหลาย
พี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงส่ำนี้สาก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิป
ครับผม
เม
หน้าคลิปในจะพบกันใหม่เด้อ
ครับผม
เดี๋ยวให้บ่าวต้อยทิ้งท้ายแล้วก็ปิดคลิปให้ด้วยครับพี่น้องครับ
ตตากันในเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาครับผม
ขอให้เมตตากันในเด้อครับ ไอ้หมู่ผมก็เฮ็ด
ตั้งใจตั้งใจพยายามเฮ็ด
ไอ้ตั้งใจเฮ็ดด้วยไอ้
ครับอันใดเฮ็ดบ่ดีหรืออยากให้เพิ่มมีหยังเฮ็ดมีหยังก็
ความสุจริตเนาะ มีหยัง
คอม
<coughs> คอม
ติ
เมนต์ให้มันคอมเมนต์มาเลยครับ
เมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
มีหยังติมีหยังชมก็บอกผมเลยนะครับเด้อ ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ